สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Up to See ชุงนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาเล่าสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าชุงเคยขายของออนไลน์ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด นะคะ คือพูดจริงๆว่าเด็ก สิบ กว่าขวบขายของออนไลน์แบบเต็มระบบ ขายเองทำเอง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ คือตอนเด็กอะชุงติดโทรศัพท์ระดับหนึ่งเลยนะคะ แบบชอบเล่นโทรศัพท์มากอะไรเงี้ย แล้วแบบแม่ก็เลยบ่นว่าทำไมเล่นเยอะขนาดนี้ งานก็ไม่ได้ทำยังจะเล่นเยอะอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เราก็เลยรู้สึกแบบมันเริ่มขัดใจ เพราะว่าเราโดนบ่นบ่นบ่นอย่างเงี้ยทุกวัน ชุงก็เลยแบบประชดเลยว่าได้งั้นเดี๋ยวหนูจะทำงาน แล้วที่ทำจริงไง เออ ก็คือประมาณช่วงป ห้านะคะ ก็คือทำเป็นแบบกิจการเล็กๆก่อน เพื่อที่จะเอากิจการเนี้ยมาเป็นข้ออ้างในการเล่นโทรศัพท์เยอะๆได้ เราก็เลยใช้วิธีการแบบว่าขายของที่เราชอบแล้วกันเราจะได้แบบมีความสุขอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะขายของติ่ง คือเราติ่งเพื่อนติ่งช่วงนั้นแบบเป็นยุคสมัยแบบ ก็อตเซเว่น Blackpink บี ที เอส Red Velvet Twice อะไรเงี้ยนะคะ พวกการ์ด พวกโพลารอยด์ แล้วก็มีขายพวกเอ่อของ gift shop เล็กๆน้อยๆด้วย ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะขายแบบว่าเน้นออนไลน์ สมัยนั้นคือ Facebook มาแรงก็เลยทำให้ชุงอะไปเปิดเพจนะคะ เออ เปิดเพจ Facebook เลย มีไลฟ์สดบ้าง แต่ว่าไลฟ์สดเราไม่เห็นหน้า เพราะว่าเรากลัวว่าคนเห็นหน้าว่าแบบเราเป็นเด็กแล้วเขาจะแบบไม่ซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็พอมีออเดอร์แรกคือดีใจมากนะคะ สมัยนั้นคือเอาไปส่งที่เคอรี่ เพราะว่าตอนนั้นคือ Flash ของคุณคมสันหรือว่าสันติ Thunder Express เนี่ยยังไม่มีนะคะทุกคน ใช่ ก็เลยส่งที่เคอรี่ก่อน ซึ่งค่าส่งคือจุกอกมากสำหรับเรา แล้วก็เคยรับส่งหัวใจในเกม Line Play ด้วย ถ้าใครทันคือไม่เด็กละ ถ้าคนมีหัวใจเยอะก็จะแบบดู professional ดูแบบว่าดูสวยดูเก่ง ซึ่งมัน win-win ทั้งคู่ยังไง เพราะว่าเราก็ได้เล่นเกมด้วย แล้วแบบว่าเขาก็ได้หัวใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้ตังค์อีก คือแบบมีแต่คำว่า win ตอนมหนึ่งนะคะ ชุงก็เอาลิป matte ของจีนที่เขาฮิตกันเนี่ยมาขาย ซึ่งต้องให้นึกภาพย้อนกลับไปในสมัยที่แบบ Facebook เขาบูมมากๆนะคะ สมัยนั้นก็จะมีพวกแบบว่าสครับกาแฟ กากกาแฟ เอ่อ เอ่อ ลิปจิ๋ว อะไรอย่างเงี้ย ขายค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ซึ่งเวลาจะซื้อที่หนึ่งอะมันจะต้องแบบเขาใช้คำว่าเปิดบิล ซึ่งมันจะต้องซื้อทีละแบบ สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น สามสิบ ชิ้น ด้วยความที่ว่าชุงไม่มีทุนเลย เราก็เลยคิดได้ว่าแบบ อ่ะ งั้นเราจะ pre-order ก่อน ก็คือให้เพื่อนมาสั่งกับเราก่อน แล้วพอเราได้ยอดที่เยอะพอที่จะไปเปิดบิลกับเขาอะ เราก็ค่อยไปเปิดบิลกับเขา ทีนี้ก็ชุงเปิดรับออเดอร์นะคะ ก็ให้พี่ช่วยเปิดรับออเดอร์ด้วย เพราะชุงมีพี่สาว กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยคนในโรงเรียนอะสั่งทั้งกับชุงทั้งกับพี่ กลายว่าเราสองคนต่างคนต่างมีออเดอร์ แล้วแบบจำได้เลยว่าช่วงนั้นคือรุ่นพี่สาวกับรุ่นของชุงอะคือใช้ลิปตัวเนี้ยเกือบจะแบบทั้งรุ่นเลย มันเป็นอะไรที่แบบฟินมากๆ พอเราขายเพื่อนที่โรงเรียนแล้ว เราก็เลยแบบว่าสนใจที่จะเปิดรับตัวแทนด้วย เป็นแม่ทีมใหญ่อะไรเงี้ย เออ get ปะ แล้วทีนี้ก็เลยทำให้ชุงอะได้สั่งล็อตที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากแบบสิบแท่งก็กลายเป็นแบบว่าร้อยแท่ง ห้าร้อยแท่งอะไรแบบนี้ คือตอนที่ชุงเล่นเกม Line Play ที่แบบรับส่งหัวใจอะ จริงๆก็คือเคยโดนโกงไปแล้วช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่า เหมือนแบบเป็นภูมิคุ้มกันตอนเด็กอะไรเงี้ย ก็คือแค่โกงในเกมแบบห้าบาทสิบบาทไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่อันนี้ฉันโดนโกงแบบ in real life คือตอนนั้นของมันขาดตลาดด้วยไม่มีใครที่มีของเลย แต่ว่าคนเนี้ยเขามีชุงก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราสั่งกับเขาดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าชุงอะเอามาแก้ขัดเฉยๆแล้วก็เลยแบบสั่งไปแค่สิบแท่งแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะคะ สรุปพอโอนตังปุ๊บชีหายปั๊บ
I'm okay, I'm fine. 괜찮
แต่ใช่ว่าจะหยุดค่ะ ชุงก็ทำหนักกว่าเดิมเลยก็คือแบบทั้ง swatch ลิปบ้างจือปากถ่ายคลิป lip sync เพลง สมัยนั้นคือตั้งใจทำมากๆ แล้วก็แบบจำได้ว่าเคยโดนคนล้ออยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าแบบจือปากชีจือปากถ่ายคลิปเยอะ คือยอมใจตัวเองในช่วงนั้นเลย แล้วชุงก็ไม่หยุดนะคะ เพราะว่าแบบมันสนุกที่ขายได้เนาะเราก็เลยหาอย่างอื่นมาทำเพิ่มนะคะ ซึ่งชุงก็เลือกทำเป็นการขายเสื้อผ้า ซึ่งแบบเราไม่มีทุนอะไรเงี้ย ก็เลยมองหาวิธีการที่จะสามารถทำได้ แล้วก็ไปเจอวิธีการขายแบบไม่สต็อก ทีนี้ชุงก็เลยแบบว่าใช้วิธีการเข้าไปในกลุ่มตัวแทนเขา ซึ่งมันเข้าฟรีนะคะ ตอนนั้นก็คือเข้าไปแล้วเขาก็ให้ไปเอาแบบเอารูปเอาภาพอะไรเงี้ยนะคะ จากเขาว่าไปโพสต์ขายได้เลย ซึ่งชุงก็เลยเอาไปโพสต์ใน Story ไอ จี แล้วก็ให้เพื่อน reply สั่ง อันเนี้ยมันจะช่วยแก้ปัญหาที่แบบว่าบางคนสั่งของออนไลน์ไม่เป็น หรือว่าบางคนอ่ะสั่งของออนไลน์ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้านรับของ ก็คือให้สั่งผ่านชุงเดี๋ยวชุงอ่ะจะสั่งแล้วก็เอามาส่งที่บ้านชุงให้ แล้วก็เอาให้เขาที่โรงเรียน ซึ่งมันเป็นร้านที่แบบส่งตรงจากประตูน้ำเลย คือเราไม่จำเป็นต้องไปเดินประตูน้ำเอง เพราะว่าเจ้าของร้านเขาอะถ่ายรูปลงกลุ่มไว้หมดแล้ว และไม่ได้หมดแค่เสื้อผ้า เพราะว่าชุงเนี่ยขายสกินแคร์ด้วย อยากจะบอกกันเลยว่าจริงๆอะคือเราเป็นคนห้าวๆคนหนึ่งเว้ยทุกคนที่แบบว่าไม่ได้สนใจสกินแคร์อะไรมากนัก แต่เรื่องราวมันคือมีอยู่วันนึงตอนนั้นคือแบบฮอร์โมนยังไม่มีเนาะ มันก็เลยแบบว่าทำให้สิวไม่ค่อยขึ้นเลย พอมีสิวขึ้นมาเม็ดหนึ่งชุงก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้สิวนี้มันหายไป แม่ชุงก็เลยหยิบสกินแคร์จากเกาหลีมาให้ใช้ ปรากฏว่าใช้ไปแค่แบบว่าไม่กี่คืนนะทุกคน สิวมันยุบแล้วมันก็หายเป็นปกติเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน Amazing มันว้าว มันแบบเขาใช้อะไรคืออยากรู้อะตั้งแต่นั้นก็เลยเริ่มศึกษาพวกแบบสกินแคร์ออนไลน์ว่าแบรนด์ไหนน่าสนใจบ้าง รีวิวเป็นยังไง เจ้าของแบรนด์เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ชุงดูเยอะจริงๆ แล้วดูดีจริงๆ เพราะว่าเวลาชุงจะโอนตังค์ได้ทีหนึ่งอะต้องโอนผ่านคุณแม่ แล้วเวลาจะโอนตังค์เนี่ยเราก็ต้องบอกแม่ว่าเราจะซื้ออะไร เพราะว่าตอนนั้นคือยังไม่มีบัญชีออนไลน์ในโทรศัพท์เป็นของตัวเองเนาะ แล้วอย่างคือชุงอะดูข่าวค่อนข้างเยอะตอนเด็กนะคะ <laughs> ดูกับแม่อะไรเงี้ย แล้วแบบภาพมันติดตา เพราะเมื่อก่อนก็แบบมันออกออกข่าวเยอะอะที่แบบว่าซื้อครีมมาแล้วใช้แล้วมันแบบว่ามีสเตียรอยด์แล้วแบบว่าแรกๆก็ดีพอหยุดใช้แล้วสิวเห่อคือชุงรู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ตอนนั้นที่ชุงเลือกสินค้ามาขายเราเลือกของที่มันราคาค่อนข้างถูกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องขายเพื่อนเราไงแล้วเรารู้ว่าแบบเพื่อนเราอะอาจจะแบบกำลังซื้อไม่เยอะพออะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นแค่เด็กมหนึ่งอะชุงเองก็ไม่ได้มีกำลังซื้อมากอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเลือกที่มันราคาดีๆหน่อยอ่าแล้วเราก็ได้ขายเป็นครีมซองเป็นมาสก์หน้าราคาถูกๆไปนะคะ จนมาถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชุงได้ก้าวเข้ามาขาย Love Potion ตัวแรกที่ชุงขายใน Love Potion เนี่ยก็จะเป็นกันแดด Sun Kiss นะคะ เพราะว่ามันซื้อได้ขั้นต่ำถูกที่สุดอยู่ที่แบบสิบซองมันแบบว่าประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อย อะไรเงี้ยแล้วคือมันถูกที่สุดจากทั้งหมดแหละสิบซอง ยี่สิบซอง สามสิบซอง คือ เรา up ระดับเพื่อที่จะให้มันกดดันให้เราขายได้อะแบบตอนแรกคือขายได้สิบซองหมดภายในแบบสามวันปุ๊บต่อไปยี่สิบซองภายในสามวันนี้ก็คือจะต้องหมดเหมือนกันเลยคือชุงพยายามแบบเออ push ตัวเองให้มันแบบว่ามากกว่าเลเวลเดิมที่เราเคยทำได้อะไรเงี้ยสินค้าถัดมาที่ขายของ Love Potion แล้วแบบ up ชีวิตการขายของออนไลน์ของชุงให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือตัวเซรั่มเลิฟตอนนั้นคือทดลองใช้นานมากทุกคนทุกใช้ไปสี่ขวดอะแปดเดือนอะกว่าจะได้ขายต้องใช้เวลามากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างสูงสำหรับเด็กมหนึ่งแบบชุงสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยกว่าชุงจะขอแม่ให้ซื้อได้เนี่ยคือใช้เวลาดูหลายเดือนมากๆแล้วแบบชุงต้องเอามาทดลองใช้แบบนานๆเพื่อที่จะให้แม่เข้าใจว่าเราอะชอบมันจริงๆเราแบบใช้มาแล้วมันดีจริงๆไม่ได้แบบแค่ขวดเดียวแล้วเอาต่อเลยอะไรเงี้ยคือเราใช้มาต่อเนื่องสี่ขวดแล้วจริงๆแล้วมันดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วการที่เราจะขายให้เพื่อนนะทุกคนเพื่อนเราไม่ได้มีกำลังซื้อมากพอถึงสี่ร้อยห้าสิบบาททุกคนแน่นอนมันเลยทำให้ชุงต้องแบบว่ามาจริงจังกับออนไลน์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจะมุ่งให้แก่เพื่อนที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้แล้วอย่างเดียวที่คิดในหัวตอนนั้นคือแบบเรายืมเงินแม่มาแล้วลงทุนเนาะเราก็แบบว่าต้องแบบทำให้เขาเห็นได้ว่าเงินที่เขาให้เรามามันจะแบบไม่จมทุนไม่เสียเปล่าแล้วเพื่อนที่โรงเรียนก็เริ่มมาปรึกษาปัญหาผิวด้วยว่าแบบเออหน้าแบบนี้ผิวแบบนี้สิวแบบนี้ควรใช้อะไรดีใช้อันนี้จะดีขึ้นไหมแล้วแบบว่าให้ชุงแนะนำตัวไหนให้บ้างแต่ปัญหาหนึ่งที่ชุงเจอเลยอะคือมันเป็นความอึดอัดแล้วก็กังวลใจของชุงมากๆเพราะว่าเราเป็นคนซีเรียสกับการที่แบบคือเราอยากให้ทุกคนอะใช้แล้วมันได้ผลดีตามที่เราใช้ใช่ป่ะแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าสกินแคร์ตัวหนึ่งมันไม่ได้เข้ากับทุกคนเว้ยบางทีบางคนแพ้วิตซีก็คือจะใช้เซรั่มเลิฟไม่ได้บางคนแบบว่าแพ้สารสกัดตัวนู้นตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้คือเราต้องรู้ตัวเองก่อนแล้วแบบด้วยความว่าทุกคนอะยังเด็กยังไม่รู้ว่าแบบเราแพ้อะไรไม่แพ้อะไรชุงก็เลยพยายามบอกว่าให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนนะที่ข้อมือที่ข้อข้อพับเออหลังหูด้วยอะไรเงี้ยบางคนอะก็มา blame ชุงว่าแบบเออเนี่ยใช้แล้วไม่เห็นจะดีแบบที่พูดเลยแต่คือเขาก็ไม่ได้จริงจังหรอกเขาแบบแค่พูดเล่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวชุงอะซีเรียสหรืออีกปัญหาหนึ่งเลยคือเวลาเราเป็นแม่ค้าใช่ป่ะทุกคนคือชุงไม่อยากเป็นคนที่ขายของตลอดเวลาให้เพื่อนอะเราเลือกที่จะรอให้เพื่อนถามแล้วเราค่อยตอบชุงจะไม่แบบไม่แบบบอกว่าเอ้ยเป็นอันนี้ใช้อันนี้สิเฮ้ยอันนี้เราขายชุงอะซีเรียสมากว่าแบบกลัวคนจะไม่กล้ายุ่งกับเราเพราะคิดว่าเราเป็นแม่ค้าเข้ามาคบกับเราเข้ามายุ่งกับเราแล้วเราจะขายของให้เขาอย่างเดียวอะคือชุงไม่เคยทำแบบนั้นเลยเพราะว่า เราจริงๆชุงเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะเกรงใจในการพูดด้วยซ้ำเป็นคนป้ายยาคนอื่นยากมากเลยกว่าจะพูดขึ้นมาได้ว่าแบบอันนี้ดีอันนี้ดีอะไรเงี้ยจุดพีคก็คือฝ่ายปกครองเรียกตัวคือชุงแบกของมาล้นกระเป๋าทุกวันนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดแล้วเราก็ไม่ได้เปิดแล้วฝ่ายปกครองก็เรียกไปพบแล้วก็แบบคุยว่าเออคือเขาอะไม่อยากให้มีการขายของในบริเวณเขตโรงเรียนนะเพราะว่าเขาอะกลัวที่ว่าแบบเด็กอะจะขโมยเงินพ่อแม่มาซื้อแล้วก็กลัวที่ว่าเราอะจะขายของผิดกฎหมายกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยยื่นข้อเสนอให้ว่าถ้าอยากขายอะหรือว่าอยากนัดรับอะไปหน้าโรงเรียนสิไปนัดรับแบบเออหน้าโรงเรียนตรงป้ายรถเมล์สิอะไรเงี้ยชุงก็แบบ ในหัวนะคิดเลยว่า พอความสะดวกสบายมันลดลงอะออเดอร์มันต้องลดลงแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคือมันขัดใจอะเข้าใจว่าก็เลยแบบอะถามว่าทำตามไหม ก็ทำ เพราะว่าชุงเป็นเด็กเรียบร้อยคนนึง ไม่อยากผิดกฎ ไม่อยากโดนทันบน ไม่อยากอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบอ่ะทำก็ได้ แต่เราก็เลือกที่จะแบบว่า แอบอยู่บ้าง ตอนนั้นรับที่ห้องน้ำนะ คือแบบโอ้โห เหมือนแบบขายของผิดกฎหมาย อันนี้ลับๆล่อๆของจริง พอโควิดเริ่มมานะคะ นี่ก็อยู่ในช่วงมหนึ่งปลายๆอะไรเงี้ยเนาะ ทำให้แบบชุงมีเวลาอยู่บ้านมากยิ่งขึ้น ก็เลยเลือกที่จะลองทำขนม เพราะว่าชุงเป็นคนไม่ค่อยสั่งของออนไลน์อยู่แล้ว ก็เลยแบบอ่ะทำเองแล้วกันกินเองอะไรเงี้ย แล้วทีนี้คือลองทำมาหมดแล้วทั้งบราวนี่ทั้งเค้กนู่นเค้กนี่คุกกี้นั่นนี่ แต่สิ่งที่แบบว่ามันเข้ามือแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราชอบกินจริงๆคือบราวนี่กรอบ เราใช้เวลาทดลองนานมากนะคะ แต่จะบอกเลยว่ามันคุ้มเหนื่อยมากๆ เพราะว่าพอเรา final ออกมาแล้ว เราแบบ launch ออกมาแล้วอะคนชอบเยอะมากๆ แล้วแบบด้วยความชุงขายถูกด้วยตอนนั้นแบบว่าของมันยังไม่ขึ้นเยอะเนาะ แล้วก็เลยขายแบบซองหนึ่งสามสิบห้าบาทอะไรเงี้ยส่งให้ดาว ไอ จี กินอะไรเงี้ยนะคะ ใช่แล้วพอแบบดาว ไอ จี กินปุ๊บเขาบอกว่าอร่อยปุ๊บคนก็เริ่มตามมาสั่งที่ชุงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีช่วงหนึ่งที่แบบบราวนี่กรอบกลายเป็นแบบว่าสินค้าแบบหลักของร้านเลย ถึงกับต้องซื้อเตาอบเพิ่มมาทุกคนขายเองคอนเทนต์เองตัดรูปเองแต่งรูปเองการตลาดเองทำกันเองคือแบบเป็นกิจกรรมที่ทำกับที่บ้านธุรกิจที่ทำกับที่บ้านแล้วแบบเออเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดสำหรับชุงเลยเพราะว่าอันนี้คือเราทำด้วยกันทั้งบ้านจริงๆระหว่างนั้นก็ขายแบบอะไรเรื่อยๆมานะคะจนมันมาถึงจุดหนึ่งที่ TikTok เนี่ยเริ่ม mass มากยิ่งขึ้นชุงก็เลยแบบเอองั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปลงใน TikTok หน่อยละกันเนาะคลิปที่เกี่ยวกับสินค้าหรือการขายของอะยังไม่มาแรงเลยเพราะว่าเราก็เลยเลือกที่จะลงคลิปสินค้าไปนะคะก็เลยกลายเป็นแบบว่าคนกลุ่มแรกๆที่แบบทำคลิปสินค้าลงแล้วคลิปที่ mass ที่สุดที่ทำให้ชุงขายกันแดดร้อยซองหมดภายในหนึ่งวันนะคะก็คือคลิปกันแดดสองข้อนิ้ว
งงใช่ไหมคะว่าทำไมหน้าเป็นแบบนี้ เรื่องมันเริ่มต้นจากว่าความอยากรู้อยากลองอยากทากันแดดสองข้อนิ้ว แต่ไปมาๆก็คืออยู่ดีก็โชว์โง่ ก็คือนั่งคิดแล้วว่าสองข้อนิ้วก็คือแบบว่าสองนิ้วอย่างนี้ใช่ไหม คือแบบนั่งคิดนานมากอะแล้วสรุปก็คือนึกว่าตัวเองทาสองข้อนิ้ว แต่จริงๆเราทาไปเลยสี่ข้อนิ้ว ก็ว่าอยู่ว่าตอนทาทำไมแบบว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนคนอื่นจังเลยทำไมมันดูเยอะเหมือน Lord of the Ring แต่ใดๆพอผิวเสร็จแล้วก็โอเคเด้อ เบอร์รอยดีมากสี่ข้อนิ้ว
เอออันนั้นคือทำให้ชุงเห็น power ของ TikTok เลยว่าแบบถ้าเราตั้งใจทำทำดีๆอ่ะป้ายยาดีๆอ่ะเฮ้ยมันแบบผลลัพธ์มันดีนะเว้ยชุงก็ขายของเรื่อยๆนะคะจนพอแบบว่าเราลาออกจากโรงเรียนปุ๊บใช่ไหมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนจากแม่ค้ามาเป็น content creator แล้วเพราะว่าชุงไม่มีเวลาเออเราอ่านหนังสืออ่ะมันไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งไลฟ์สดหรือว่าแบบมานั่งแต่งรูปมานั่งแบบว่าทำการบ้านเกี่ยวกับสินค้าเยอะมากพออะไรลงคลิปเกือบทุกวันเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าไม่ลงคลิปอะชุงจะรู้สึกว่าแบบมันเหงาเว้ยเพราะว่าปกติเราแบบทำอะไรตลอดเวลาคือถ้าเราไม่ขายของอะชีวิตเราจะแบบว่างมาก ชุงคิดว่าเป็นเพราะว่าประเภทลูกค้ามีหลายประเภทนะคะ อย่างคนที่อายุพอๆกับชุงแล้วรู้สึกว่าแบบไว้ใจเราเหมือนเป็นเพื่อนกับเราอะไรเงี้ยแบบว่ามันเชื่อใจกันได้แล้วก็เลยแบบอยากจะช่วยๆกันซื้อก็เลยเลือกที่จะซื้อกับชุงเหมือนเราเข้าใจเขาอะกลุ่มคนที่อายุเยอะกว่าอันนี้อาจจะแบบมีความหนึ่งเลยอาจจะเอ็นดูชุงหรือเปล่ากลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ได้สนใจอายุชุงอะไรเงี้ยนะคะแบบซื้อเพราะว่าเราตอบโจทย์เขาจริงๆเราให้ข้อมูลได้จริงๆแล้วก็เราดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างงี้เนาะอืม เหตุผลถัดมาชุงคิดว่าเป็นเพราะว่า baby marketing ของชุงเว้ย ถามว่าทำไมถึงเรียกว่า baby นะคะ เพราะว่ามันเป็น marketing ที่ชุงอะทำตอนเด็กๆแล้วชุงไม่รู้ว่านี่คือ marketing เราลงคลิปขายของ เราทาลิปแล้วเราใช้เองจริงๆให้เขาดู เราเอาปัญหาของคนส่วนใหญ่เนี่ยมาขึ้นปกคลิปก่อนให้เขาแบบเออสนใจแล้วก็ดูต่อจนจบอะไรเงี้ย เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคืออะไร ซึ่งมันคือ marketing ตอนเด็กชุงคิด reverse กันว่าแบบถ้าเราเป็นลูกค้าเราจะทำยังไง เราจะอยากรู้อะไร เราจะอยากเห็นอะไร เราจะซื้อกับคนนี้ เพราะอะไร แบบครั้งแรกที่เริ่มขายของเลยอะชุงก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องขายยังไงให้ขายได้ แต่ชุงใช้วิธีการไปดูจากคนที่เขาแบบขายดีไว้ว่าเขาทำอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าช่องเขาเนี่ยจะไม่ร้าง เขาจะมีการลงรูปลงคลิปอยู่เรื่อยๆทุกๆวัน แต่ก็ใช่ว่าลงรูปลงคลิปแล้วจะพอ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเลยนะคะ คนเนี่ยจะมีแม่ทีมกันเป็นแบบคนเดียวกัน รูปส่วนใหญ่ก็จะมาจากแม่ทีมคนนี้ get ปะ แล้วมันจะเป็นรูปที่ซ้ำกันแบบว่อนเน็ตอะทุกคน เออ มันจะซ้ำๆกันอยู่นั่นแหละ แต่ชุงไปเจอคนนึงที่เขาใช้ลิปกับหน้าเขาเอง ซึ่งหน้าเขาสวยมากๆนะคะ แล้วเขาก็ใช้ลิปกับหน้าเขาเอง แล้วแบบ เฮ้ย มันสวยอะมันเป็นแบบอะไรที่มีได้แค่เขาคนเดียวอะเพราะว่าหน้าเขามีอยู่แค่คนเดียวในโลกนี้ แล้วการที่เขาเอาลิปนั้นมาทากับหน้าเขาอะมันกลายเป็นสิ่งที่ unique เลย เพราะว่าหน้าเขามีคนเดียว ไม่มีใครสามารถเอาหน้าเขาไปลงต่อได้ เพราะนี่คือลิขสิทธิ์หน้าเขา ชุงก็เลยทำตามบ้างนะคะ แล้วก็พอโตมาตอนเนี้ยถึงจะรู้ว่าแบบเออ มันคือแบบหลักการตลาดอย่างหนึ่งนะเว้ย มันคือแบบ unique selling point นะเว้ยอะไรเงี้ย ถ้า you หาแบบจุด unique ของช่องของร้านเจออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าคนจะก๊อปยาก ซึ่งมันจริง เพราะว่าคนจะก๊อปหน้าเขาไม่ได้เลย จากทั้งหมดที่เล่ามานี้นะคะ ก็คือทำให้ชุงได้แบบประสบการณ์อะไรดีๆกลับไปเยอะมากๆเลย ชุงได้แบบไปเข้าร่วมประชุมกับทีม Love Potion ได้รับโอกาส meeting ได้แบบว่าลงทุนมากสุดหลักแสนในชีวิตอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นโอกาสใหม่ๆที่เราไม่น่าจะหาได้จากตรงไหนแล้ว ที่สำคัญเลยคือชุงแบบความสามารถพัฒนาขึ้นจริงๆ เราไม่คิดว่าเราจะเป็นคนนี้ได้ถ้าแบบเราไม่ขายของออนไลน์ตอนนั้นนะทุกคน ชุงได้เจอตัวเองใน part ใหม่ๆ เช่นการเป็นแม่ทีม การเป็นผู้นำอะไรเงี้ย เราต้องนำคนอื่น แล้วก็ lead คนอื่นให้เขาแบบขายได้ขายดีเหมือนเรา เพราะว่าถ้าเราขายดีให้คนเดียว ลูกทีมเราไม่ได้ขายดีด้วย แล้วล็อตต่อไปใครจะมาซื้อกับเราอีก ลูกทีมเราก็ไม่ซื้อแล้ว เพราะว่าเขาขายไม่ดี เขาก็ไม่ซื้อไม่ขายแล้วใช่ปะ มั่นใจเลยว่าต้องมากกว่า ห้าสิบ สินค้า ห้าสิบ product แน่นอน คือเราขายมาเยอะจริงๆ ช่วงตอนเด็กเอาพลังมาจากไหนวะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวของวันนี้ที่อยากจะมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ ฟังแล้วจะไปเป็นไอเดียขายของ หรือว่าอยากเริ่มขายของ หรือสนใจด้านไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ หรือใครอยากรู้เรื่องไหนลึกๆ ก็คือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ชุงด้วยนะคะ คลิปนี้พูดแฟตนะคะ ไปแหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อ้า เหน็บกิน